สวัสดีค่ะคุณผู้ชมทุกท่าน Hello everyone กลับมาพบพ้อแซ่บนัวกับช่องครัวบ้านติ๊กคือเก่าคือเดิมค่ะพี่น้อง วันนี้ขอเสนอเมนู ต้มไก่บ้าน Today I would like to present how to cook spicy chicken soup ไปรับชมพร้อมกันเลยค่ะ ขั้นตอนแรกเริ่มจากการสับไก่ให้เป็นชิ้นพอคำก่อนค่ะ หลังจากนั้นก็หันมาหั่นตะไคร้และหัวข่าเตรียมไว้ค่ะ ต่อมาก็ทำการตำพริกกับกระเทียม เอาพอบุบๆ บ่ต้องตำให้แหลกค่ะ มาเริ่มแกงกันเลยค่ะ ทำการค้างน้ำเทิงเตา แล้วก็ใส่เกลือจักหน่อยหนึ่ง ตามด้วยข่า ตะไคร้ ใบบักกูดฉีก บักขามเปียก ใบหม่อน ใบเตย พริกกระเทียมที่เราตำไว้ ตามด้วยน้ำล้างครกค่ะ เมื่อน้ำแกงเดือดดีแล้ว เราก็สิใส่ไก่ที่เราสับไว้ลงไปค่ะ เสร็จแล้วเราก็สิมาปรุงรสชาติกันค่ะ เครื่องปรุงก็สิมีน้ำปลาและผงปรุงรสค่ะ เมื่อไก่สุกดีแล้ว เราก็ทำการชิมรสชาติ เอาให้ได้ตามที่เรามักเลยค่ะ ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ สำหรับเมนูต้มไก่บ้าน เมนูนี้ได้ประโยชน์จากโปรตีนของเนื้อไก่ และประโยชน์ของสมุนไพรต่างๆที่ใส่ลงไป มาซดน้ำร้อนๆนัวๆหอมๆนำกันค่ะพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็สิขอตัวลาไปก่อน ขอขอบคุณสำหรับการรับชม ถ้ามักถ้าชอบก็ฝากกดติดตามด้วยค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ Thank you for watching. Please subscribe. Have a nice day. Take care.